สวัสดีครับ สวัสดีเช้าที่สดใสวันนี้นะครับ วันนี้ผมกำลังอยู่กับ สิ่งของนะครับ สิ่งของที่มัน ผมจะต้องจัดการนะครับ <laughs> มันเป็นพวกของเหลือใช้นะครับ เป็นจำพวกกระดาษ เป็นพวก หลายๆอย่างนะครับ ซึ่งของพวกนี้ก็คือ เป็นขยะที่จะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องเอาไปทิ้งนะครับ เพราะว่าการจัดการส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่นั้นก็คือการเอาไปทิ้งในถังขยะ แต่ผมมองว่าการที่เราจะเอาไปทิ้งถังขยะนั้นมันเป็นการ ผลักภาระออกไปอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งมันก็ทำได้ แต่ว่าปัญหามันก็จะตามมานะครับ ตามมา เหมือนเดิม เพราะว่ามันก็ไปรวมอยู่ในกองขยะกองใหญ่ๆนะครับ ซึ่งองค์กร ที่รับผิดชอบหน่วยงานรับผิดชอบ ก็กำจัดไปตาม ภาระหน้าที่นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าในตัวบุคคลของเราถ้าเรารู้สึก อยากที่จะ กำจัดหรือว่า ทำสิ่งเหล่านี้นะครับด้วยความ อยากที่จะทำให้มันดีนะครับ เราก็ต้อง หาวิธีนะครับ ช่วยกันหาวิธี อย่างเช่นนะครับ พวกกระดาษพวกนี้นะครับ กระดาษพวกนี้ถ้าเราไปทิ้งในถังขยะเลยนะครับ มันก็จะไปปนอยู่กับขยะเปียกบ้าง ขยะอะไรหลายๆอย่าง นะครับ ซึ่งเมื่อเรา เอาไปทิ้ง ในกองใหญ่ๆแล้วนะครับ เมื่อเขาเก็บไปแล้วไปเอาไปไว้ในกองใหญ่ๆแล้ว มีคนมาคัดเอาไปนะครับ เอาไปขาย แต่ว่าบางทีระหว่างที่ จะไปถึงกองขยะที่เขาจะเอาไปทิ้งนะครับ ไปอยู่ที่ถังขยะหน้าบ้านเราเนี่ย เราไปวางไว้ ฝนตกโดนฝนนะครับ มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้ ออกมารีไซเคิลไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะทำได้ก็คือต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน เมื่อเราเก็บเอาไว้ นะครับ นี่ครับ เก็บเอาไว้ เพื่อที่จะ รวบรวมเอาไปขายส่วนหนึ่ง แต่ว่าบางบ้านเนี่ย มันมีไม่มากพอนะครับ ปัญหาหนึ่งก็คือเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว เพราะว่ามัน บางบ้านก็เนื้อที่ก็ไม่มีในการเก็บนะครับ ทุกบ้านก็เลยจัดการโดยการ มีเล็กๆก็ทิ้งไปเลยนะครับ ทางออกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากว่าชุมชนเรานะครับมีที่เก็บของพวกนี้ได้นะครับ ก็จะดีมากสร้างที่เก็บพวกกระดาษพวกนี้ครับ มันจะเป็นพวกเนี่ยครับพวกหนัง เศษกระดาษเล็กๆหลายๆอย่างเนี่ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยพวกนี้เราก็จะทิ้งนะครับ ทิ้งลงไปในถังขยะปนกับขยะอื่นๆซึ่ง ผมรู้สึกไม่ดีนะครับที่เห็นพวกขยะ กระดาษพวกนี้ปนอยู่กับขยะอื่นๆในถังขยะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชุมชนมันมีที่สักที่หนึ่งสำหรับเก็บของพวกนี้นะครับ แต่ละบ้านเนี่ยเมื่อมีของเหลือนะครับ ที่เป็นแผ่นกระดาษหรือเป็นกระดาษอะไรก็แล้วแต่ เราก็เอาไปรวมไว้ที่นั่นนะครับ เมื่อมากพอสมควร ก็ให้เขามารับไปขายหรือว่าหาวิธียังไงก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นรายได้หนึ่งของชุมชนนะครับ นั่นคือ กระดาษนะครับ เป็นพลาสติกครับ พลาสติกนี้มีมากนะครับ มีมาก ทุกบ้านนี่ก็จะ มีถุงพลาสติกผ่านเข้ามาในมือนะครับ วันหนึ่งก็หลายใบ ทุกคนก็ขยันทิ้งในถังขยะอยู่แล้วนะครับ หรือบางทีมันก็ไปอยู่ปลิวว่อนตามผืนดิน แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเอาไว้นะครับ ผมเนี่ยจะพยายามไม่ทิ้งนะครับ ถ้าหากว่าสภาพมันดีหรือว่าถ้าเกิดว่าปนเปื้อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็พยายามล้างแล้วก็ ให้แห้งนะครับ ตากให้แห้งแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้นะครับ เก็บเอาไว้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า เราได้ขยะมาโดย ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็เลยตั้งใจจะ ไม่เอาขยะเข้าบ้านอยู่แล้วนะครับ อันนี้ขยะเข้ามา ก็เก็บเอาไว้นะครับ ทีนี้หลายๆคนบางคนก็เก็บนะครับ บางคนก็เก็บเอาไว้เหมือนกัน แต่พอเก็บเอาไว้สักพักหนึ่งมันก็รกนะครับ มันรก พอรกเสร็จแล้วทำไงครับ มันก็ต้องจำเป็นต้องทิ้งอยู่ดีนะครับ ก็เป็นทางออกหนึ่งทางออกสุดท้ายด้วยนะครับ ก็ทิ้งลงไปทั้งถุง นะครับ อันนี้เป็นขยะ ถุงพลาสติกหมดเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่ เราต้องทำ พยายามจะต้องทำก็คืออาจจะต้อง หาที่รวบรวมนะครับหาที่เก็บเพราะว่าถ้าบางบ้านเนี่ยที่เนื้อที่การเก็บเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเรามีที่รวบรวมในการที่จะเอาขยะพวกนี้เอาถุงพวกนี้ มารวมกันนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะพอได้ปริมาณจำนวนหนึ่งที่สามารถจำหน่ายได้เนี่ยก็ จัดการนะครับให้มันเกิดประโยชน์เพื่อจะนำไปรีไซเคิลนะครับ หนทางการ แก้ปัญหาเรื่อง ขยะหรือเรื่องของใช้ต่างๆที่เรา จัดการยากเนี่ย มันจะต้องช่วยกันนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าการผลักภาระลงไปในถังขยะอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกแล้วนะครับหลังต่อไปเนี่ยเพราะว่าการจัดการของพวกนี้มันจะต้องอาศัยหัวใจด้วยอาศัย การมองภาพรวมของปัญหาต่างๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่แนะนำหรือว่าอยากที่จะนำเสนออะไรใหม่ๆที่ ทำให้การแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้มันดีขึ้นเนี่ยก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากครับ